ยุพินให้ลอตเตอรี่นะคะ
แม่ก็จะได้เบิดพุ่นแหล้ว
คนละ1 ใบโอ้ขอบคุณคุณแม่ยุพินขอ
อ้าวบางอันนี้
เลือกบ่เหลือแล้ว
สุขภาพร่างกาย
บ่
เอาดึง
โอ้ยกล้องจ้ะ
ไปซื้อใหม่ไหมไปซื้อใหม่ไหม
นี่แหละว่าจะไปซื้อก็ไม่ได้ซื้อจากเธอพอมันไหลเลยไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆลง
ไปไหมล่ะ ไปไหม ไปไหมจะไปกับเสือ
อืม
สามสีเอาสามสีมาลุงเสือมา
ไปเบอเลย
เออเดี๋ยวจะไปอยู่จะไปซื้อขาตั้งกล้อง
2 ล้านมันก็คือว่ามันเลขบ่เข้ากันเนาะ
เอาโทรศัพท์ไปเข้าศูนย์
อืม
ไปเนาะ
ปีนี้ 443บัดนี้คือบ่มี 443
ดูก่อนลูกสาวซื้อตังให้เขาจะให้แอนสั่งให้
เอาเหรอ
ฮะ
ให้ลูกสาวสั่งให้เขาซื้อมันนั้นไปแล้วเขาเอาเดี๋ยวว่านี่
นี่เด้สี่สามสี่เอาอยู่บ่
3 3
คอยฝันอย่างน้อยเมื่อคืนนี่คอยฝันสูง
เออเอา ลองเสี่ยงดวง
ฝันสูง
หามื้อมีเทื่อหนึ่ง
ฝันขึ้นสูงฝันขึ้นภูขึ้น
9 8
มาเอา
ผาฝัน
9 8
ตัวนี้บ่
ว่าอหย่างบ้านี้ฮะ
9 8 9
98บ่เอา 98 มาให้คอยซะ
เจ้ายืมปากกาข่อยบ่
เบอร์หนึ่ง
นี่เด้อของข่อยอีกใบหนึ่งเอาหยัง
อืม เอ็นจ้า
ตัวใด
เอาไปที่
ตัวไหน
จ้าโอ้ยสาธุ
น้องแอนเขาฝัน
คำพูคำพูสาธ
ก่อนที่ลุงจะเดินทางไปที่มุก
ุ อืม
ว่ามีคนขึ้นรถใบบุญไปด้วย
อืม
708
ไปซื้อ708แล้ว
708มีอยู่บ่
เพราะว่านางหาเมื่อวานไม่มี
โอ้ยลำรวยลำรวยเด้อเพื่อนขอบคุณหลายๆเด้อ
หา 708อยู่
ไปหยิบใบไว้2ใบเมื่อกี้
เฮงๆปังๆเลยเด้อ
มีแต่ 808
เอ๊ะเมื่อกี้ข่อย2 ใบเนาะที่นู่นเนาะ
ไม่เคยซื้อจะเจอมาซื้อนี่
เออ
เอาอีกเป็นให้อยู่
มีแต่808 708เบิดละ
ครับผม
แม่นบ่708เบิดล่ะเอ๋
เออ708เหลือใบหนึ่งนะ
ไหน
เอ้าอ๋อ780
เป็นคู่
มันเป็นคู่เมื่อกี้
มีแต่ตัวนี้ บ่มีเลย708เอาแต่ตัวนี้ มีแต่808
2
โอ้นี่เบิ่งเบิ่ง
ก็ออก02ได้ วันที่ 2
208 เป็น
วันที่2นี่ออก02ได้
เอาเด้อ
บ้านเลขที่มันยังคุณ267หรือ276
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
267หรือ276
นี่หยัง
บ้านเลขที่ลุง
มืดมืดแล้วเอิญ
276
276หรือ267
โอ้ยมัน
โอ้จากหลักกูก็ลง
ไก่โง่มันไม่เป็นมิตรจักเถอะ
เอา
เอา
ตีฉันดู
เอา
ตีย่าแล้ว
มันไม่เป็นมิตรฉันเลย
ไม่
ตีย่าแล้วคุณ
คือแปลกมากเลยแม่
บ้านเลขที่ลุง 267หรือ 276
มีย่าชีคนเดียวเอานี่ย่าชีคนเดียวคนอื่นไม่มี
บ้านเลขที่ลุง 276หรือ 267
จริงๆคอยสังเกตตั้งแต่วันที่มาแล้ว
6 7บอกลูก บ้านเลขที่อยู่บ้าน
267
ซื้อกัน
แม่น
ขอบคุณคุณแม่ยุพินนะคะ
แม่นซื้อแท้ๆละใบนี้
เออสู่ห้ามา
ค่ะให้เราได้รวยๆทุกคนนะคะ
เดี๋ยวนี้มี7 ใบครับ
ช็อตนี้ก่อนเอาช็อตนี้ก่อน
โอ้โห
ย่าชิ
โอ้
ย่าชิเป็นอะไรกับไก่งวงตัวนี้เนาะเจอกันทีไรจะเป็นอย่างนี้ทุกที
มันสั่งเจ้าแล้ว
โอ้มันโดดเตะ
โอ้ยาชิ
มันโดดเตะข่อยเลย
ก็มาทำงานนะคะ
อ่ะนี่นะคะทุกคน
ก็ขอบคุณนะคะ
ยังมาบอก
คุณแม่ยุพิน
คุณแม่ยุพินนะคะให้ลอตเตอรี่คนละ 1 ใบนะ
หาคุณดาวกรอบ
ให้รางวัลที่หนึ่ง
คะโอ
ขอบคุ้ณครับ
ยสาธุสาธุขอให้ได้รางวัลที่1เด้อ
จะลอง
ถุงมือมา
โอเคเลยต่อไฟเลย
วันนี้ก็มาช่วยงาน
สบาย
กองสิบ่ได้เอา นั่นบ่มือ
เอาปูนเป็นระดับเลย คือเสือกใส่เอาเสือกไปเลย ไม่ต้องเหยียบข้างใต้อะไรกันมา คือเขาเทียบปูนได้ขางเลย
มันก็บ่ตอก เอาเสือมาตอกเป๊ก
จะตอกอยู่ คนเดียวความเลย
มันได้ระดับเลย
ตายกี่ทุกภาษาลงมาบ่
ไปลงระบน ไปตอนไหนนี่
โอ้ถ่ายไปอยู่คุณ
ไปตอนไหนได้ลง
ถ่ายมาตั้งแต่ขี่รถมาคุณ
โอ้
ตรงประมาณที่
ช่องพระนี่ก็ทำเหมือนปิดมาถ่ายตัวเอง
ประมาณนี้
มาแล้วเป็ดจ๋า เอาตายกี่คุ
ซอย10คูณ40แม่นบ่
แล้วปูนมันมีกี่
คูณเสือ แล้วคนบ้านใด เจ๋งไง คนบ้านใดวะ
แล้วเว้าไทยบ่
ฮะ
แล้วเว้าไทยบ่แม่น แล้วคนจังหวัดไหน ป้าอยู่ที่นี่
มันอยู่สระบุรี
จะว่าอยู่บ่แม่นคนแถวนี้เราเว้าไทย
มันอยู่สระบุรีผู้ใด
แล้วเราเป็นที่อยู่แถวนี้
ฮะ
เจ๋งละ
เราเว้าไทยเนาะ แต่ว่าเราบ่แม่นคนอีสาน
ไอ้ยูพินนี่นะ น่าจะบอกเราเลยเหรอ
ฟังอยู่
เออ
ก็เราก็เห็นเราเว้าไทย
น่าจะบอกเรา
โอ้ได้การเนาะแดดร้อนโดดลงสระเลย
นี่กระโดดไปตรงนี้
ดู
เล่นกับเป็ดนี่แหละ
อย่างนี้เดียวนะฮะไปเห็นนี่
นาน ลุงเสือแล้วก็บ่ถือหยังมาด้วยนี่
เห็นไปเห็นมีแต่ปูเปียปูกระเบื้อง
ใส่เขียน
มาเฮิรนลุงอันนั้นเนาะเฮิรนลุงอุปกรณ์หลายเนาะลุงเสือก็ไม่ได้เอามา
ปูกระเบื้องเสียง เสียงมันจะมาอยู่ เจ้าถือมาเจ้าไปแต่ละวันเนี่ย ไอ้พี่
เฮ้อ
เสียงไหม เสียงพลาสติกไหม
เข่ง
โอ้เป็ด ป้าบัดมันใหญ่ขึ้นนี่มีแต่เป็ดแต่บาดนี้
หาย เมื่อวานนี่ก็เอาเสื้อคู่เท่าเสื้อคู่มาอยู่บ่ ก็อยู่รถอีปูนแล้ว
ไปยกกระบะปูน
กระบะปูนกระบะปูน
ไปยกกระบะปูนเจ้าเป็นคนถือ
ถ้าถือมา
โอ้สิยืนเท่แท้นุ่นยืนเท่แท้
ก็เธอเข้าถือมาแล้วกับมึง
เย็นๆเด้อ เอา ปูนออกก่อน
เออเขาก็ต้องล่าง ใส่ระบบคอกยังเนาะ เรียนมาได้ เรียบร้อยแล้ว
ก็ตอกแล้วมันหัว
หือ
หูออกไปหนังหัวแตก
ว้ายมันผสมยากนี่แล้ว ใส่แล้วต้องล่างไหม
อุ้ยกันแล้วนะถ้าไม่ได้เอามาละมา
เอาอย่าง
เอาจะกู้มา
เอาอย่างเที่ยง
ยังคอยบริมาเลยซองอันเพียง
สวัสดีค่ะยินดี
อ๋อ
พลาสติกใส่
ต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
ไม่เอามาบอกโอ้ผู้เห็นละ เห็นละ
เรียมเอาลงอยู่ เอาของเฮาบ่ย่านเดียว
เอากลางเดินนี่เฮา
เออ ไม่ต้องเกรงใจใครหรอก เอา
กลางเดินต้นบ่ทันได้มีต้นไม้ใหญ่เนาะมันบ่มีห่ม
ไป เอาฝาเอาเจ็ด ไปเจ็ด
สามบ่
มันไม่มีเป็นคู่เหรอ
อันนี้เหรอคะ
เออ เชียงใหม่เชียงใหม่กับบ่มีบ่มื้อ
อะไรไข่เจียว
โอ้นี่เด้
เพียงประมาณนู้น
ที่ร้อยไข่เจียวดำๆ
สี่ สี่
5 6 โอ้เอาสัก
กลัว
10พอ10 11ก็พอดอกปูนก็
เอาสิ เอาก่อไม่ใช่เหรอ
ผมใช้แรงงานสวอย่างเดียว
แม่ ทั้งวันก็มีขนาดรุ่นนี้เหรอแม่จ๋า
มันไม่มีรุ่นอื่นนะ
เอา10หรือ11
10ก็พอแล้วมั้ง10พอแล้ว
ผมไม่ได้จ่ายเลย
10
ไม่ได้จ่ายผม
ของยาชิอันหนึ่งก็10
10แล้วบ่10แล้วบ่
เหลือครับยาชิอีกครู่หนึ่งค่ะ
เลือกไว้
โอ้ย
10
โอ้ย สมปูนนั่น
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ